อันนี้เราเอาไว้
ครับน้องนาวาครับวันนี้เรามาร้าน10 บาทนะครับมาซื้อของเล่น ให้น้องนะครับ ผมมีเยอะเลยนะเนี่ยเอาอะไรบ้างเลยเอาอะไรบ้างเลยเรื่อง เอาใส่ตะกร้าเลยใส่ตะกร้าเลยเอาไว้ครบ10 อย่างเลยนะ โอ้โห10 บาททุกอย่างเลย นี่ไหมมีไหมโอ้โห
นี่ลูกสงกรานต์นั่นเนี่ย
นี่ไงมีแมคโครด้วยนี่เอาไหมเนี่ยนี่คือรถอะไรเนี่ยรถอะไรครับ แมคโครโอ้โห นี่ไงสีอะไรแมคโครเนี่ย สวยไหม โอ้โหแมคโครด้วยมีอะไรอีก
อันนี้รถอะไรอ่ะ
มีอะไร มีรถอะไรรถอะไร ฮะ
แทรกเตอร์อะไรเนี่ย
แทรกเตอร์เหรอ โอ้โหเอาไหมแทรกเตอร์ไหม
อันนี้
เอาไหมถ้าเอาใส่ตะกร้าเลยโอ้โหตอนนี้ได้มา3 ชิ้นแล้ว มีรถไหมมีรถอะไรอีกไหม มีรถอะไรแม่
เอาคนละคันนะ
โอ้โหนี่รถอะไรเนี่ย นี่รถอะไรครับให้เขาดูหน่อยรถอะไรเฮ้ย รถอะไรครับ ฮะ
เอาคนละชุดคนละชุดนะ
แทรกเตอร์เหมือนกันเหรอ โอ้โห
คนละชุดนะครับ
โอ้โหแมคโคร โอ้โหชอบไหมเนี่ย โอ้โห มีดาบด้วยนะเนี่ย นี่เขามีอะไรนี่ทหารเหรอนี่เป็นอะไร เดี๋ยวนี่เขาเรียกอะไรครับเนี่ย เครื่องบินโอ้โห นี่รถก็มีนะเนี่ย ทุกอย่าง10 บาท นี่10 บาทเองนะ มีรถแข่งด้วยนะเนี่ย
เอาได้เลย
นี่ก็จะมีปืนฉีดน้ำ มีปืนฉีดน้ำด้วย มีแมคโครมีหุ่นยนต์ นี่แทรกเตอร์อยู่นี่นะ
เอาเนื้อแม่
ไหนเอาอีกครับ
เอาไหน
ไหน
อันนี้
คาคูเรนเจอร์ คาคูเรนเจอร์เหรอ
นี่เอาอันนี้ไหมเนี่ยจะสงกรานต์แล้ว
ปืนฉีดน้ำนี่เหรอปืนฉีดน้ำ
เอาไอ้น้องนี่
โอ้โหนี่ครบ10 อย่างยังดูยังมีอะไรบ้างดูได้มีอะไรบ้างครับพี่วาครับ มีรถแทรกเตอร์แล้วมีอะไรอีก
โก
ฮะเอ้นี่อะไรรถโอ้โหนี่รถดันดินแน่เลยเนี่ย
อันนี้ไม่เอา
เดี๋ยวเราไปแกะกันนะ ไหนแมคโครอยู่ไหนแมคโครอยู่ไหนโหดีใจดีใจ แมคโครอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงแมคโครเนี่ย มันมีเยอะเลยนะ
เด็กเร็ว
ฮะ
บ้าน
นี่แว่นอะไรแม่ดูแม่นะแว่นอะไรนะ แว่นอะไรเนี่ย
แสง
เฮ้ยแว่นอะไรเนี่ย
นี่มันดัดได้
เฮ้ย
ต่างๆได้ด้วยเป็นเหมือนแบบโอแชร์เลย
แว่นอะไรเนี่ย แว่นเรืองแสงหรือเปล่า ไว้ทำอะไรเอาไหม
เอา
เอาครบ10 อย่างยังเนี่ยครบ10 อย่างหรือยังครับ มีเยอะเลยนะ นี่ปากกา นี่ ฝั่งนี้เยอะเลยนะครับ ครบยังครับพี่วาครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันนะ ครับ โอ้โห นี่เเราไปซื้อมาแล้วนะจากร้าน10 บาทได้มาเยอะเลยขอบคุณครับพ่อยังขอบคุณครับมาดูนะได้อะไรบ้างเลยนะ มาดูก่อนเลยโอ้โห ได้มาเยอะมากเลยนะ นี่ไงอันดับแรกเลยครับมาดูใกล้ๆเลยครับรถอะไรเลย ฮะ รถแทรกเตอร์โอ้โหเบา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 เดี๋ยวแกะก่อน รถอะไรเนี่ย รถแทรกเตอร์10 บาทนะครับนี่โอ้โหไปได้ไหม โอ้โห นี่แล้วหนึ่งอย่างแล้ว ได้อะไรมาอีกครับ ได้อะไรมาอีกนะรถแมคโครใช่ไหมนี่แมคโครนี่มีคันหนึ่งนี่มาให้น้องนะ นี่ได้อะไรมาอีกนี่อะไรนี่อะไร อะไรครับดูก่อน อะไรนะไว้เล่นทรายใช่ไหมครับนี่ได้เล่นทรายมานี่ก็10 บาทนะครับทุกอย่าง10 บาทหมดเลยนี่อะไร อะไรเอ่ยไว้ระบายสีนี่ได้มาหลายตัวเลยนะครับระบายสีเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าที่นาวาได้อะไรมาบ้างนะครับโอ้โหเนี่ย10 บาทนะครับมีสีมีอะไรมาให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวแกะนี่เป็นตัว ไทเกอร์นี่เสือ นี่มีของเล่น โอ้นี่ อะไรเนี่ย อะไร เดี๋ยวแกะให้ดูก่อนให้ผู้ชมดูก่อนนี่คือตัวอะไรบอกเขาหน่อยตัวอะไรครับฮะอะไรนะ ทหารกับอะไรนะเครื่องอะไรนะ เครื่องบินมีนี่เขาเรียกอะไร ปืน โอ้นี่ไง ใกล้สงกรานต์แล้วนี่ปืนอะไรครับปืนฉีดอะไร ปืนฉีดน้ำเอานี่ถือก่อนให้ผู้ชมดูก่อนนี่ว่าปืนฉีดน้ำนะ โอเค นี่ รถอะไรนี่
โอ้
นี่รถแมคโครโอ้โหนี่เหมือนกันเลยเนี่ยนี่เราจะซื้อฝากน้องด้วยนะ นี่ อันนี้ได้อะไรมาอีกแล้วนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนี่อะไรแป้งอะไรบินดินอะไร
กิน
ดินน้ำมัน
มัน
โอ้ยดินน้ำมันก็10 บาทนะ
เด็กดู
อ้าวนี่อะไรอีก
โป้ง
ลูกโป่งโอ้น้องนาวาได้เยอะมากเลยนะนี่อะไร นี่อะไรครับ
เงิน
หุ่นยนต์โอ้โห อ้าวนี่อะไรนี่อะไรนี่ได้มาอีกแล้วนี่
ไป
ไฟฉายนี่เปิดได้ด้วยโอ้โหส่องดูสิส่องดูสิ ส่องดูสิ โอ้โหส่องดูส่องดู นี่มาอีกแล้ว นี่ก็10 บาทนี่อะไรรถโก คาร์ทรถแข่งโกคาร์ท เดี๋ยวเรามาแกะ เล่นกันนี่ก็ 10 บาทนะครับไว้ระบายสีได้เลยนะเนี่ย นี่กรรไกร นี่กรรไกร
เด็ก
โอ้โหนี่อะไรนี่แว่น มันคืออะไรนะเดี๋ยวพ่อแกะดูสิ คืออะไรนะแว่นเนี้ย เฮ้ยมันมีสีแน่เลยเนี่ย
ดีนะ
มันต้องเป็นสีแน่เลยแว่นเนี่ย เนี่ย เฮ้ยมันอันนี้อ๋อไปเล่นกลางคืนมันเป็นแท่งเรืองแสงโอเคโอเคโอเครู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราไปเล่นกันนะนี่คือแท่งเรืองแสงเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนหมดยังหมดยัง นี่ โอ้ปืนฉีดน้ำ เยอะเลยโอ้โห ครบหมดเลยเยอะแยะเลย โอ้โห เยอะไหมเนี่ย
ดู
เยอะแยะเลย
เด็กดู
โอ้เยอะแยะเลยนะเนี่ยมีไฟฉายด้วยเนี่ยมีไฟฉายไปส่อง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 ดูส่องดู นี่รถอะไรครับ แมคโครเล่นกับคู่คันไหนเลย เดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่าเอาแมคโครเล่นกับคันนี้นี่แทรกเตอร์นะ นี่รถตัก เอาคันไหน เอาคันนี้คันนี้น้องแกะแล้วนี่ มันมีหลายแบบเลยนะ เอาคันไหน
เนี่ย
เอาคันนี้ด้วยเหรอ โอ้โหเยอะมากเลยเนี่ยนี่ก็10 บาทนะครับร้านนี้ขายถูกนะ10 บาทนี้ได้เยอะเนี่ย
แก
ล้อหมุนได้ไหมโอ้ล้อหมุนได้โอ้โหดันได้ ตี ตีตี อันนี้แกะยังเลย ยังไม่แกะใช่ไหม โอเค นี่ ตีตีโอ้โหครบแล้วครับของพี่นาวานะ
หนักแน่
ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปเล่นทรายกันนะอ้าวช่างแกะอีกแล้วช่างอย่าเพิ่งไปแกะมันปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนเล่นก่อนใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน